เมย์รู้ไหมว่าทำไมโลกถึงร้อนขึ้นและฝนตกไม่ตามฤดู
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสาเหตุว่าทำไมโลกถึงร้อนขึ้น
วันหนึ่งขยะมากขนาดไหน ขยะชนิดหนึ่งที่ตอนนี้น่ากังวลก็คือขยะพลาสติก อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดี
ชุมชนยังคงมีปัญหาในการจัดการขยะมูลฝอย ณ ต้นทาง โดยการคัดแยกขยะมูลฝอยยังคงไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ เนื่องจากขยะบรรจุภัณฑ์บางประเภทมีราคารับซื้อต่ำ หรือไม่มีการรับซื้อโดยร้านรับซื้อของเก่า ทำให้ประชาชนทิ้งรวมกับขยะอื่น ๆ
เมย์รู้ไหมเราสามารถลดขยะเพื่อไม่ให้โลกร้อนได้นะ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ ไปดูกัน เธอ เราสามารถลดถุงพลาสติกด้วยการใช้ถุงผ้าแทนได้นะ เธอ เราสามารถใช้แก้วเยติแทนแก้วพลาสติกได้นะ
ขยะเหล่านี้ต้องทิ้งลงถังสีอะไรบ้าง 1. ขยะอินทรีย์หรือมูลฝอยย่อยสลาย ทิ้งลงถังขยะสีเขียว 2. ขยะรีไซเคิลหรือมูลฝอยที่ยังใช้ได้ ทิ้งลงถังขยะสีเหลือง 3. ขยะทั่วไปหรือมูลฝอยทั่วไป ทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงิน 4. ขยะอันตรายหรือมูลฝอยอันตราย ทิ้งลงถังขยะสีแดง
ทุกคนรู้ไหมคะ เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการลดขยะ และทำให้โลกกลับมาสดใสได้ ด้วยการใช้ถุงผ้า แก้วเยติ และการคัดแยกขยะ